สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนีโอนะครับ วันนี้พี่ก็มาแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับ พี่ก็มาเล่นเกมอื่นมั่งที่ไม่ใช่เกม Minecraft หรือเกม จี ที เอ อันนี้พี่ก็จะมาเล่น Seven Days to Die นะฮะ ก็มันมันเพิ่งอัปเดตใหม่นั่นแหละนะ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่เลยนะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะโชว์โหดให้ดูทำมันไหนได้มั่งเนี่ย Stone Spear เออสวยมันคล้ายๆเกมไอ้นี่เลยนี่หว่า เกม Minecraft อะหลายๆคนอาจจะเคยเล่น Minecraft ไอ แอล Craft เนี่ยเล่นคล้ายๆอันนี้เลย แต่อันนี้มันอาจจะสมจริงกว่า ไม่ได้อาจจะสมจริงกว่า มันมีซอมบี้นะนะครับ ผมไปดู YouTube มานะ เฮ้ย <laughs> ฮี่ลกนี่ มันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนแน่เลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เป้ง เป้ง เออ เอาดิ เอาดิ เป้งเนี่ย มันทำเสียงอะไรของมัน <laughs> นึกว่าจะแจ๋วนะ โดนผมไปสิ ข้อหาทำผมตกใจ เข้าเมืองดีกว่า มันจะมีเมืองด้วย ก่อน มาเลย มาเลย ไอ้หนู เป้ง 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 เรียบร้อย มองเท่ง นี่อะไรอะ มีอะไรเปล่า ขอปืนได้ไหม โอ้ โอ้ อันนี้ผงข้าวโพด ไหนลองหน่อยสิ เอา ลูกก็ไม่มี มาเลยเนาะ พี่พร้อมโดนใส่ละ มา โป้ง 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 อืม คนล้มมันต้องซ้ำ จำไว้ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ police station หรอ ไม่ใช่นี่หว่า อ้อมไปข้างหลังด้วยเผื่อมีของดี <laughs> โอ้ สุดยอด <laughs> โอ้ สวยงามจัดเลย <laughs> เนี่ยแหละเกมที่พ่อใฝ่หา <laughs> โอ้โห เนี่ย อยู่ในเนี้ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย แน่นหนาจัดอะ อุ้ย มาดิ เอา เอา มาได้ก็มา มาดิ เอา มันตีเราโดนไหมวะ เฮ้ย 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 พังนั่นน่ะ ใช่ไหม อืม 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 เฮ้ย ไม่ไง ไอ้ กระโดดทำไม ฮะ ไอ้น้อง เออ เออ โอ้ เออไม่ได้เก่งนะอย่ามาห้าวนะเฮ้ย เป่งเนี่ย ดอกสอง คนล้มต้องซ้ำนี่ดอกสามไป โคตรเยอะ เออ ปั้งอะเดะอะเดะ เออ ช้าหน่อยไอ้น้องเป้งนี่ไง <laughs> หัวแตก ยังจะมางัดกับเทพเจ้าโอ้โห ฮ่ออย่าให้พูดเยอะพูดเยอะแล้วเขาคนเขาจะหาขี้โม้ อุ้ย มันมีมาตรฐานไหมเนี่ยเอ้ยที่เนี่ย <laughs> โอ้ น่ากลัวจัดไอตัวนี้โอ้โหเหลือแต่กระดูก โอ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห โห ไม่ดีแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห โคตรถึกเลย เฮ้ยกูว่ามาขอนั่งเล่นเกมใหม่กันมาเล่น Minecraft หน่อยขออนุญาตนะ โอ้ เป้ง เป้งนี่ไง มาหาลองดี อุ้ยดูดิเจอไอ้นี่เยอะจัดเลยอ่ะ อุ้ยมีครบเลยนี่หว่า จัดดิ มาวะกูว่า Angel with Shotgun มาละมาลูกเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวพ่อจัดให้จำๆ มาละ <laughs> มาละ Angel with Shotgun มาละไอ้หนู ตรงนี้น่าจะพังไปได้อยู่เป้ง แรงตึงอ่ะบอกเลย อีกทีนึงเออ โอ้โอ้ เดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยแล้วกันนะปุ้งโอ้โหดอกเดียวรู้ความเลย โอ้โห ดอกเดียวรู้ความแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะเจ็บคอ มันจะมาพังบ้านทำไมวะเฮ้ย ทางเข้าก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โหจำมั่มจัด เฮ้ย ไม่ส่งเสียงดีๆวะเฮ้ย กระมัม โอ้ยอย่างใหญ่ โอ้ เป้ง เป้ง โอ้โหพังอีก ไม่ไง อุ้ย อันตรายเนี่ย เอา ปึ้ง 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 ไม่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกหน่อยน้องมา ปึ้ง ปึ้ง เออ สู้ไม่ไหวว่าแม่งเยอะเกิน โอ้ก็เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> แม่งสู้ไม่ไหวว่ะ โอ้